We looked at the role of the husband, now we will look at the role of the wife just quickly.
โอเค เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราได้ดูบทบาทของสามีแล้วใช่ไหมครับ เรามาดูตอนนี้เรามาดูบทบาทของภรรยาสักหน่อยหนึ่งเพื่อเราจะได้
And then we will wrap it up.
เรียนรู้ แล้วเราเองก็จะมัดพวกเขาร่วมกันระหว่างสามีกับภรรยา
All right. A wife.
โอเค ภรรยาที่น่ารักของเรา
So when Adam was created, God said there's still something missing, and God created Eve for Adam.
พระเจ้าเวลาที่พระเจ้าสร้างอาดัมขึ้นมา พระเจ้าบอกว่ามีบางอย่างที่ยังไม่ครบนะ พระเจ้าก็เลยสร้างเอวาขึ้นมา
And what did God say what Eve was supposed to do for Adam?
แล้ว ก็พระเจ้าก็เตรียมเอวาว่าคนที่เหมาะสมกับอาดัมควรจะเป็นแบบไหน อ๋อ you ask question นะ โอเค เราคิดว่าพระเจ้าพูดว่าอะไรว่าเอวาควรจะเป็นแบบไหนสำหรับอาดัมคิดว่าลองเดาดูเอวาควรจะเป็นเวลาที่พระเจ้าสร้างเอวาขึ้นมา พระเจ้าอยากให้เอวาเป็นแบบไหนต่ออาดัมอะไรนะ
ยังคิดไม่ออก
คิดว่าอย่างไงลองคิดดู
คิดว่า
คิดว่าอะไร
พระเจ้าจะให้อาดัม
ทุกคนนั่งตัวตรงสิ โอเค โอเค คิดว่าอยากให้อะไรนะ เอวา อยากให้
ไปเขาทำ
อยากให้เอวาเป็นยังไง หรือทำยังไงต่ออาดัมเป็นยังไง เป็นคนแบบไหน
คนดี
เป็นคนดี
รู้ช่วย
รู้ช่วย
Yay, a helper!
โอ้โห เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลย
Good job. จำพระคัมภีร์ทั้งหมดแล้ว
เป็นผู้ช่วยเหลือใช่ไหมครับ เป็นผู้ช่วย
All right. And many women maybe don't like that word because it feels like the husband is here and I'm just the helper.
โอเค ภรรยาหรือผู้หญิงหลายคน เวลาที่ใช้คำว่า เวลาที่ได้ยินคำว่าเป็นผู้ช่วยเหลือเนี่ย มักจะไม่ชอบคำนั้น เพราะว่าคิดว่าเป็นผู้ช่วยเหลือหมายถึงว่า โอเค นี่คือคนสามีอยู่ที่นี่เขาต่ำกว่า หรืออะไรแบบนั้น
But that is a really wrong picture.
แต่จริงๆแล้วเวลาพูดคำว่าเป็นผู้ช่วยเนี่ย มันเวลาเป็นผู้ช่วยเนี่ยมันไม่ใช่ต่ำกว่า ซึ่งคำว่าเวลามองว่าผู้ช่วยเนี่ยคือคนที่สำรองต่ำกว่าแบบนั้น มันเป็นภาพที่ผิดอย่างมหันต์เลย
Because the word that is used for helper is used for the Holy Spirit as well.
เพราะว่ารู้ไหมครับว่าคำว่าเป็นผู้ช่วยเหลือเนี่ยคำนี้นะครับ หมายถึงบทบาทเหมือนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ช่วยเหลือแบบนั้น
So
คือเป็นความหมายเดียวกันแบบนั้น
Jesus said he will help us, right? He will be our help.
ก็คือว่า พระเยซูบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ช่วยเราเป็นผู้ช่วยเหลือเราใช่ไหมครับ
So if that is a word that is used for God, it cannot be down here. It must be somewhere up there too.
ก็เลยถ้าเราพูดคำว่าเป็นผู้ช่วยเหลือหมายถึงว่าถ้าเราใช้คำนั้นกับพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ช่วยเหลือเรานั่นไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าอยู่ต่ำกว่าเราใช่ไหมครับเป็นผู้ช่วยเหลือพระเจ้าน่าจะอยู่สูงถึงช่วยเราได้ใช่ไหมครับ
And the truth is, we men, we need help too.
แล้วก็ความเป็นจริงก็คือว่าผู้ชายเราต้องการความช่วยเหลือ เราต้องการ
We like to think we can do everything on our own.
เพราะว่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติของพวกเราที่มักคิดก็คือว่าผู้ชายมักจะคิดว่าเราทำเองได้ด้วยตัวเราเอง
But very often we are frustrated or we feel lonely.
แต่มีหลายครั้ง ที่เรารู้ว่าเรา จนต่อเรารู้ว่าเราเจอปัญหาแล้วเราก็โดดเดี่ยวเราก็เหงาด้วยเราก็หงุดหงิดได้ด้วยถ้าเราไม่มีคนช่วยเหลือเรา
And then we need someone who supports us, who encourages us.
เราต้องการบางคนที่จะช่วยเหลือเราที่จะสนับสนุนเรา
Who prays for us too.
ที่จะอธิษฐานเผื่อเราด้วย
And we definitely cannot raise kids alone, because as much they need a father, they need a mother too.
แล้วเราเองก็ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกของเราคนเดียวได้ ลูกของเราไม่ได้ต้องการเฉพาะพ่อเขาต้องการแม่ด้วย
So we really do need a helper.
ก็เลยเราต้องการความช่วยเหลือ ต้องการผู้ช่วยเหลือผู้ช่วยเรา
And I can do all the things I do only because Miriam is a great helper that helps me and frees me to do the things I do.
สิ่งที่ผมสามารถทำได้ก็เพราะว่ามีเหลี่ยมเป็นผู้ช่วยเหลือผมที่ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ท้าทายผมแล้วก็ให้กำลังผม เสริมสร้างหนุนใจผม
But there's one Bible verse that I want to look at for that is really important in our time for women.
ผมอยากจะให้เราดูข้อพระคัมภีร์ด้วยกันในช่วงเวลาของในยุคนี้ว่าบทบาทสำคัญของผู้หญิงนั้นสำคัญขนาดไหน
And that is 1 Peter
อยู่ใน1เปโตรนะครับ
3, chapter 3, verse 3 to 4.
1เปโตรบทที่3ข้อที่3กับข้อที่4นะครับ อ่านได้ไหมครับ1เปโตรบทที่3ข้อที่3กับข้อที่4
บทที่ 3 ข้อ 4แล้วครับ
3กับ4ทั้งสองข้อ
3ใน ความงดงามของคน ไม่ควรจะ มาจากการตกแต่งภายนอก เช่นการกระทำ ผม ผมหรูหรา พุ่งอะไรพุ่งฟ้า
ฟุ่มเฟือย
พุ่ง
ใช่ไหม เวอร์ชันนั้นใช้คำว่าอะไร
พุ่งฟ้า พุ่งฟ้า
โอเค ฟุ่มเฟือย โอเคอ่านไปเลยอ่านไปเลย
พุ่งฟ้าใส่เครื่องทองหรือใส่เสื้อราคาแพง แต่ให้ความงดงามภายในที่ ไม่มีวันจืดจาง ซึ่งก็หมายถึง ความสุภาพอ่อนโยน สงบเรียบร้อย ซึ่งมีค่าสูงยิ่งในสายตาพระเจ้า
So we talked about that Satan, the enemy, always tries to come to destroy, to kill, and to
เราได้ยิน บ่อยครั้งว่าศัตรูหรือมารนี้มาเพื่อฆ่าลักแล้วก็ทำลายใช่ไหมครับ
And one of the lies he taught us that most people believe is that the outside of us is very important.
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นคำโกหกที่ เยอะมากที่คนส่วนมากก็เชื่ออย่างนั้นก็คือว่าเราจะต้องสวยหรือดูดีภายนอก
The clothes we wear,
เสื้อที่เราใส่ต้องเป็นแบบไหน
the shape of our body,
หรือรูปร่างของเราต้องเป็นแบบไหน
the size of certain body parts,
หรือ อ้วนผอมต้องเป็นยังไงในร่างกายของเรานี่คือคำโกหกที่ศัตรูโกหกตลอดว่าความดูดีมันหมายความว่าอย่าง
how face looks like.
ไง หน้าตาต้องเป็นยังไง
So many women believe that they are not beautiful.
ผู้หญิงหลายคนเชื่อคำโกหกนั้นว่าเขาไม่สวย
They believe that lie of the enemy.
เขาเชื่อคำโกหกนั้นคำโกหกที่ศัตรูหรือมารมันโกหกว่าเขาน่าเกลียดเขาไม่สวย
They think they are too fat.
เขาเชื่อคำโกหกว่าพวกเขาอ้วนเกินไป
Or they don't like their face, so they put a lot of makeup in their face.
เขาคิดว่าหน้าเขาไม่สวยเขาก็เลยใส่ เครื่องสำอางตกเยอะแยะเต็มไปหมด
Or many people even do surgery.
หรือบางคนก็ไปผ่าตัดทำศัลยกรรมอะไรแบบนั้นเขาก็ฟังคำโกหกว่าเขาไม่สวยไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็น
But Jesus wants to free us from all of this.
แต่พระเยซูอยากจะให้เราได้เป็นอิสระจากคำโกหกพวกนั้น
And this is so important, and I wish more people would understand this.
เพราะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ คนควรจะเข้าใจความหมายของสิ่งเหล่านี้
Again and again in the Bible we see that it's not about the outside, but about our heart.
พระคัมภีร์พูดตลอดเวลาว่าความสวยงามมันไม่ใช่ภายนอกนะแต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจ
So the Bible talks about that there's a beauty that comes out of the heart.
พระคัมภีร์บอกว่าความสวยงามนั้นมันต้องออกมาจากใจออกมาจากภายใน
And that we should seek to have this beauty of the heart, not the beauty outside.
แล้วเราควรจะแสวงหาหรือค้นหาความสวยงามที่ออกมาจากใจไม่ใช่รูปร่างภายนอก
Because it's so much more important.
เพราะว่าความสวยงามที่ออกมาจากหัวใจมันสำคัญมากกว่าเยอะเลย
And I'm very proud of Miriam again.
ผมอยากจะบอกว่าผมภูมิใจภรรยาของผมมาก
Because for many years I told her, you don't need to use makeup, I love you just as you are, but she still used makeup.
You told her, right?
I told her she does not need to, but she still used it because she felt she needs it.
ผมบอกกับ ภรรยาของผมบอกว่าคุณไม่ต้องพยายามจะแต่งหน้าอะไรเยอะแยะเพราะว่าคุณสวยอยู่แล้วที่เป็นคุณแต่มิเรียมก็ยัง แต่งหน้าหรืออะไรแบบนั้น
And a year ago, she decided to stop using makeup.
แล้วเมื่อปีกว่าๆที่ผ่านมามิเรียมตัดสินใจที่จะไม่แต่งหน้าแต่งอะไร
So just last week, she said to me, did you know that I didn't use makeup for 1 year?
แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มิเรียมก็พูดกับ Manuel Be อกว่าคุณรู้ไหมว่าฉันเลิกแต่งหน้ามา1 ปีแล้ว
And I'm so proud of her.
ผมก็ภูมิใจ ในเขามาก
Because I can see in that year, I did not notice that she didn't use makeup.
จริงๆแล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามิเรียมเลิกแต่งหน้า
But I can see that she worked more on her inner beauty.
แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่ามิเรียมพยายามรักษาหัวใจหรือเปลี่ยนแปลงหัวใจตัวเองมากกว่า
She started to have more time with God.
เขาใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้น
And she became just a more loving and gentle person, maybe.
แล้วก็เขาก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ มีความรักมากขึ้นแล้วก็มีความสุภาพอ่อนโยนมากขึ้นหัวใจของเขาเป็นอย่างนั้น
So most of us, we need to decide what do we want to work on. Work on having a beautiful outside or a beautiful inside.
เราทุกคนที่นี่ต้องถามตัวเองว่าเราเองนั้นอยากจะให้ส่วนไหนที่มันดูดีมากกว่าระหว่างภายนอกหรือภายใน
The outside is really not important, but the inside is very important.
รูปร่างภายนอกมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญมากเท่ากับรูปลักษณ์มากเท่ากับหัวใจภายในนะ
And with inside, I mean the things like the fruits of the Spirit, right?
เวลาที่เราพูดถึงคำว่าภายในเนี่ยมันหมายถึงเหมือนผลของพระวิญญาณเหมือนผลต่างๆของพระวิญญาณนั้นที่ออกผ่านชีวิตของเรามันสำคัญมากกว่า
Our character.
คือบุคลิกลักษณะของเราที่สื่อออกมามันสำคัญมากกว่า
That we behave in the way Jesus did.
แล้วพฤติกรรมของเราหรือการแสดงออกของเรามันแสดงออกถึงชีวิตหรือลักษณะของพระเยซูนั่นสำคัญมากกว่า
That we can control ourselves and we don't get groot moho all the time.
แล้วเราเองก็เป็นสามารถควบคุมตัวเองบังคับตัวเองได้ที่เราจะไม่ระเบิดอารมณ์หรือกลายเป็นคนที่โมโหร้ายหรืออารมณ์ร้ายหรือพฤติกรรมที่มันไม่น่ารักออกมา
That we are gentle people and merciful people.
แล้วเราเมื่อเรามีเป็นกลายเป็นคนที่สุภาพเป็นสุภาพบุรุษเป็นสุภาพอ่อนโยนนั่นเป็นสิ่งที่น่ารักมากกว่า
That we are patient.
เราเป็นเมื่อเราเป็นคนที่อดทนนั่นมันน่ารัก มากกว่า
And that we don't fear or worry, but that we trust God instead.
แล้วเราเองไม่กลัวหรือไม่กังวลกวายหรือกังวลแต่เราไว้วางใจพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเรานั่นเป็นสิ่งที่น่ารักมากกว่า
That we are people that are slow to speak, but quick to pray and encourage people.
แล้วเรากลายเป็นคนที่ไม่พูดเร็วแต่อธิษฐานเร็วนั่นมันเป็นสิ่งที่น่ารักมากกว่า
And if we develop that inner beauty, again, people will be drawn to us. They like what they see.
แล้วเมื่อเราพัฒนาสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนภายในของเราถูกเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้มากขึ้นมันจะดึงดูดผู้คนเข้ามาหาเราแล้วก็คนก็อยากจะเข้ามาหาเราและอยากจะมีชีวิตหรืออยากจะเป็นเหมือนเรามากขึ้น
There are many women that have maybe a more beautiful body than Miriam. Maybe they look better.
มีผู้หญิงหลายคนที่อาจจะดูดีกว่ามีเลียมดูสวยภายนอกกว่ามีเลียม
But many of them, I would not like to spend an hour with them because their heart is just not beautiful, it's ugly.
แต่มีหลายคนที่เวลาที่ผมไปคุยกับเขาแล้วผมไม่ได้อยากจะอยู่กับเขานานเท่าไหร่เพราะว่าถึงแม้เขาจะดูสวยภายนอกแต่หัวใจของเขาดูน่าเกลียดมากบางคนเป็นอย่างนั้น
I could not have a wife that thinks all the time about how she looks like and puts on makeup all the time and drives me crazy.
ผมไม่สามารถจะแต่งงานหรือมีภรรยาที่แบบเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาต้องดูสวยยังไงภายนอกแล้วก็ต้องแต่งหน้าทำผมหรือ เครื่องใช้เครื่องสำอางยังไงตลอดเวลาผมไม่สามารถจะมีภรรยาแบบนั้นได้
So true beauty comes from within, from the heart.
ความสวยงามที่แท้จริงมันออกมาจากภายในมันออกมาจากหัวใจของเราของคนเหล่านั้น
And we need to help our wives to Find, to come into this, like.
แล้วเราเองก็มีความรับผิดชอบในฐานะสามีเรามีความรับผิดชอบที่จะช่วยภรรยาให้เขาค้นพบหรือเห็นความจริงในเรื่องนั้นว่าความสวยงามจริงมันออกมาจากภายในไม่ใช่รูปร่างภายนอก
Like I told Miriam for many years, you are beautiful, you don't need makeup. I love you with or without makeup.
เหมือนอย่างที่ผมบอกกับมีเรียมว่าคุณสวยงามแล้วแล้วก็คุณสวยงามในสิ่งที่คุณเป็นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องตกแต่งหรือใช้เครื่องสำอางอะไรเพื่อที่จะให้สวยกว่านี้ไม่
Maybe we need to help them to find time to spend time with God. So sometimes I take the kids and tell Miriam, you have an hour to pray or read the Bible.
บางครั้งการช่วยเหลือเขาอาจจะเป็นวิธีที่เราอาจจะหนุนใจเขาบอกให้เขาได้ใช้เวลากับพระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าทำงานในใจเขามากขึ้นหรืออะไรแบบนั้นอย่างเช่นผมเองบางครั้งผมเสียสละที่จะดูแลลูกแล้วก็เพื่อให้มีเลียมได้ใช้เวลากับพระเจ้าส่วนตัวนั่นคือวิธีที่ผมสามารถช่วยภรรยาผมได้
And very important, we need to praise them.
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการยกย่องการชมเขา
Because they work all day, they make food, they take care of the kids, they do the household, but no one praises them if we don't.
เพราะว่ามีหลายครั้งที่ภรรยาของเราหรือผู้หญิงเขาดูแลลูกเขาดูแลบ้านเขาทำการบ้านการเรือนเขาทำอาหารหรืออะไรแบบนั้นใช่ไหมครับแต่มีน้อยครั้งที่เขาจะได้รับคำชมถ้าเราไม่ชมเขาใครจะไปชมเขาล่ะ
We work and we do things for God and people praise us, but the wife, no one praises them, so we need to do it.
เราซึ่งเป็นผู้ชายเราอยู่บทบาทซึ่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับเราทำงานของพระเจ้าก็เลยคนก็ชมเราเราอยู่ในที่สาธารณะแต่ภรรยาของเราเป็นคนที่ทำอยู่เบื้องหลังไม่มีใครชมเขาถ้าเราไม่ชมเขาแล้วใครจะชมพวกเขาล่ะ
All right, we are running out of time. I want just to talk 5 minutes very quickly about sex and marriage.
ก็อยากเพราะว่าเวลาของเราใกล้จะหมดแล้วผมก็อยากจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งที่จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์ในกรอบของการแต่งงานหรือเพศสัมพันธ์ในชีวิตคู่
Then we will finish with King David.
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะจบด้วยเรื่องราวของกษัตริย์ดาวิด
Okay, first of all, sex is, especially sex in a relationship, is something, it's like a learning process.
เวลาที่เราพูดถึงเรื่องเพศในความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยามันเป็นขบวนการมันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้เรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
Don't expect too much in the beginning.
ก็คือว่าเวลาที่เราแต่งงานแรกๆหรือมีภรรยาแรกๆอย่าคาดหวังการมีเพศสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบเร็วเกินไป
It means learning what the other person likes and then getting better. So the sex gets better every year.
นั่นหมายถึงว่าเราเองเรียนรู้การมีเพศสัมพันธ์ที่ดีที่อีกฝั่งหนึ่งชอบซึ่ง เราเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาทุกๆปีเราเติบโตเราค้นพบค้นหาว่าอีกฝั่งหนึ่งชอบแบบไหนในชีวิตเรื่องเพศนะมากขึ้นเรื่อยๆแต่ละปีแต่ละปี
But it only gets better if you talk about it.
มันจะดีขึ้นเราจะพัฒนาขึ้นในเรื่องนี้ก็ต่อเมื่อเราคุยกันเรื่องนี้ด้วย
You must be bold and say what you like and ask what the other person likes. Help each other.
ถ้าเราอยากจะพัฒนาหรือทำให้ดีขึ้นในเรื่องนี้ มันต้องอาศัยความกล้าหรือที่เราจะพูดคุยกันพูดถึงสิ่งที่เราชอบว่าเราชอบเรื่องเพศแบบไหนหรือพูดหรือได้ฟังอีกฝั่งหนึ่งว่าเขาชอบแบบไหนด้วยการพูดคุยกันแบบนี้จะช่วยพัฒนาขึ้น
And be creative, like you can try many different things.
แล้วก็เวลาที่เราพูดถึงเรื่องเพศการมีเพศระหว่างสามีภรรยาเนี่ยก็มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างสรรค์วิธีร่วมเพศแบบสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วย ซึ่งเราเองกับภรรยาของเราก็สามารถสร้างสรรค์ขึ้นมาในหลากหลายวิธีด้วย
Everything is okay that both people want to do.
ทุกอย่างก็โอเคไม่มีปัญหาถ้าทั้งสองคนอยากจะทำร่วมกัน ในไม่ว่าจะวิธีแบบไหน
So if the husband wants to do something that the wife does not would like to do, maybe because she thinks it's nasty, it's ugly, then the husband should not keep pushing her to do it.
อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าสามีถ้าผู้ชายอยากจะมีเรื่องเพศแบบไหนกับภรรยาสำหรับเขาอาจจะอยากชอบสไตล์แบบนี้สมมุตินะฮะแต่ภรรยาเองคิดว่าไม่อยากชอบหรือคิดว่ามัน ไม่น่าดูมัน อะไรแบบนั้นก็ภรรยาไอ้สามีเองก็ต้อง แบบเขาเรียกอะไรวางสิ่งเหล่านั้นลงด้วยไม่ใช่สำหรับตัวเองเท่านั้น
But everything that both enjoy and where they both can bring pleasure to each other, that's okay.
แต่ถ้าไม่ว่าจะวิธีแบบไหนก็ตามแต่ถ้าทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยกันหรือเต็มใจหรือสมัครใจด้วยกันไม่ว่าจะวิธีแบบไหนรูปแบบไหนในเรื่องเพศมันโอเคด้วยสำหรับสามีภรรยาทั้งสอง ระหว่างทั้งสองคน
And sex is not the same every day.
แล้วก็แต่ละวันนะครับการมีเพศสัมพันธ์แต่ละวัน มันไม่เหมือนกันทุกๆวันก็ไม่เหมือนกันเวลาที่มีเพศสัมพันธ์
One day it's maybe okay.
วันหนึ่งอาจจะแบบโอเคการมีเพศสัมพันธ์ของเราวันนี้โอเคนะ
Maybe because both were tired a little bit.
หรือบางคนอาจจะคิดว่าวันนี้ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าอาจจะทั้งสองคน หรือคนใดคนหนึ่งเหนื่อยนะวัน นี้
And some other day you have like a date, maybe you spend time together and then you have great sex.
หรืออาจจะอีกวันหนึ่งอาจจะรู้สึกว้าวเรื่องเพศของเราระหว่างเรากับภรรยาของเรามันยอดเยี่ยมมากๆจริงๆ
And then sometime maybe you just have 5 minutes, so you need to be quick.
หรือบางวันอาจจะแบบโอ้เรามีเรื่องเพศแบบรีบรีบทำรีบเสร็จแบบ5 นาทีอะไรแบบนั้น
You know, it's always different.
ก็เลย การมีเรื่องเพศแต่ละครั้งแต่ละวันมันอาจจะไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกัน
And the last thing I want to say is in 1 Corinthians 17.
สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดอยู่ใน1โครินธ์บทที่17
Oh, sorry, just 7. We don't read it. I just tell you.
อ๋อ
I just tell you.
โอเคคือเราจะไม่ได้อ่านนะครับ1โครินธ์บทที่7ครับไม่ใช่17
Only Jet.
1โครินธ์บทที่7ทั้งบทใช่ไหม
Yeah, well, it talks about sex.
คือ1โครินธ์บทที่7เนี่ยพูดถึงเรื่องเพศ
And it says that the body of the wife belongs to the husband and the body of the husband belongs to the wife.
คือพูดถึงร่างกายของภรรยาเป็นของสามีร่างกายของสามีเป็นของภรรยา
And in there, Paul is saying pretty much, you guys should have a lot of sex.
คือจริงๆเหมือนอย่างที่เราได้ดูไปได้คุยกันไปเมื่อเช้านี้ใช่ไหมครับคือเปาโลกำลังบอกว่าพวกคุณควรจะมีเรื่องเพศกันเยอะๆเลยนะ
Because if you have a lot of sex, you are not so much tempted by other people outside.
เพราะว่าเวลาที่พวกคุณมีเรื่องเพศกันพวกคุณจะไม่ถูกทดลองหรือถูกทดสอบหรือถูกล่อลวงจากภายนอก
And I mean, every couple needs to find how much they need, they need to talk about that.
ซึ่งจริงๆแล้วระหว่างคู่สามีภรรยาก็ควรจะค้นหาว่าจริงๆตัวเองต้องการเรื่องเพศมากขนาดไหนมากน้อยขนาดไหนระหว่างทั้งสองคนการตกลงกันทั้งสองคน
And I think husbands should not use the scripture to push their woman to more sex.
แล้วขณะเดียวกันสามีเองก็ไม่ควรจะใช้ข้อนี้ไปบังคับภรรยาให้มีเพศสัมพันธ์กับตัวเองตามที่สามีต้องการ
But it's good to keep in mind that the Bible says you should have a lot of sex in marriage.
แต่สิ่งนี้ก็ควรจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้หรือจำไว้ว่าพระคัมภีร์ก็สนับสนุนให้เรามีเพศสัมพันธ์กันบ่อยๆเท่าที่เราต้องการ
All right. I want to wrap up the whole teaching with the story of David.
ก็อยากจะสรุปหรือให้เห็นภาพเรื่องราวของกษัตริย์ดาวิด
King David is absolutely fascinating to me.
ก็สำหรับกษัตริย์ดาวิดก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้ Manuel ทึ่ง
We heard in this time how we can have good relationships, and we heard about marriage and all of these things.
ในสัปดาห์นี้เราก็ได้ยินหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์หลายอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์เป็นยังไงชีวิตคู่เป็นยังไงการพูดถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงหรือเรื่องเพศในชีวิตแต่งงานเป็นยังไง
And I hope you will try to apply the things we talked about.
ผมก็หวังว่าทุกคนที่นี่จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้หรือประยุกต์ใช้ในวิธีที่ยอดเยี่ยมตามแบบพระคัมภีร์
But we will make mistakes.
แต่เราเองก็จะผิดพลาดด้วยเหมือนกัน
And King David, he did many mistakes.
แล้วกษัตริย์ดาวิดเองก็เช่นกันเขาเป็นคนที่ทำผิดพลาดหลายอย่างด้วย
He really messed up on some things.
เขา เป็นคนที่ทำสร้างเรื่องที่ยุ่งเหยิงปวดหัวเยอะมากเหมือนกันหลายๆครั้ง
He raped the wife of another man.
เขาแย่งภรรยาคนอื่นมาเป็นภรรยาของตัวเอง
And he killed the other guy.
แล้วเขาก็ฆ่าสามีของผู้หญิงคนนั้น
He had many wives.
ดาวิดมีภรรยาหลายคน
He probably was a bad father.
จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นพ่อที่ไม่ดีด้วยซ้ำ
He messed up in many things.
เขาทำเรื่องที่ไม่เหมาะสมเรื่องที่ไม่สมควรเยอะแยะเต็มไปหมด
But when he messed up, God spoke to him and he was humble and repented.
แต่สิ่งหนึ่งที่ดาวิดทำที่ยอดเยี่ยมที่เป็นเขาก็คือว่าทุกครั้งที่เขาทำสิ่งที่ไม่น่ารักไม่เหมาะสมไม่อะไรแบบนั้นพระเจ้าพูดกับเขาแล้วทันทีที่พระเจ้าพูดกับเขาดาวิดก็ตอบสนองโดยความถ่อมใจแล้วก็กลับใจใหม่
And the Bible says about David that he was a king, that he was a person after God's heart.
แล้วพระคัมภีร์บอกกับเราว่าดาวิดเป็นคนที่ได้หัวใจพระเจ้าทำให้พระเจ้าพอพระทัย
And I think this means because he had this attitude of correcting his mistakes.
ผมคิดว่าเวลาที่พูดถึงว่าดาวิดเป็นคนที่ได้หัวใจพระเจ้าหรือทำให้พระเจ้าพอพระทัยเนี่ยมันหมายความว่าดาวิดเองนั้นเป็นคนที่เขาเรียกอะไรสำรวจใจตัวเองอยู่ตลอดใช่ไหมแล้วก็เป็นคนที่ถ่อมใจดูว่าตัวเองเป็นยังไง
Yeah. And I think we need to keep that attitude. We go through life and we try our best, but when we mess up, we can come back to God, ask forgiveness, and repent.
แล้วผมคิดว่าเราควรจะมีท่าทีเหมือนดาวิดคือแน่นอนเราควรจะทำให้ดีที่สุดเราควรจะพยายามให้ถึงที่สุดเราควรจะระมัดระวังอย่างที่สุดแต่เมื่อเราทำผิดพลาดหรือล้มลงอะไรก็ตามเราควรจะเหมือนดาวิดคือรีบกลับมาแล้วก็ขอพระเจ้าชำระแล้วก็เริ่มใหม่แล้วก็ถ่อมใจแล้วก็กลับใจใหม่
David never stopped trusting in God, but with all his mistakes, he ran to God, and this made him a man of God.
ดาวิดไม่เค